สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแล้วตอนนี้เจ้า The Unknown นะครับมันก็เข้าสู่เซิร์ฟจริงเป็นที่เรียบร้อยครับผม คือถ้าเกิดเราเล่นในเซิร์ฟ test ใช่ไหมคือเราจะมีความเข้าใจกันหลายๆอย่างว่า อ่า ฉันจะส่งโปสการ์ดไปให้นะ คือเราจะมีความเชื่อว่ามันเป็นฆาตกรผู้ชายใช่ไหม เพราะว่าตอนที่เราเล่นในเซิร์ฟ test มันเป็น skin ที่แบบว่ามันไม่มี skin อะไรเลย เป็น skin ตัวโล้นๆเลยเนี่ย มันจะประมาณเนี่ย อ่ะ คือมันจะเป็น skin ตัวเปล่าๆที่เราเล่นในเซิร์ฟ test ใช่ไหม แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพอเข้าเซิร์ฟจริงมาปุ๊บดู skin ครับ มันเป็นแบบป้าแก่ๆเนี่ย แล้ว skin มันเป็นผู้หญิงอ่ะ แบบมันเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาอยู่ในมหาลัยอะไรเงี้ย เป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ย คือผมคิดว่า Developer เนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความแบบว่าความหลากหลายในเพศมากขึ้นนะครับ คือแบบว่าให้ killer เนี่ยมันเป็นทั้งผู้ชายก็ได้ทั้งผู้หญิงก็ได้ แบบว่าเป็นฆาตกรแบบไม่มีเพศอะไรเงี้ย ผมชอบในความเปิดกว้างความหลากหลายของ Developer เกมนี้นะ เออแบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยแบบมาต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียว มันยังเป็นผู้หญิงได้อยู่แบบเป็น แอล จี บี ที อะไรเงี้ย และตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่กากๆนะครับ เท่าที่เราลองเล่นกันในเซิร์ฟ test ไปใช่ไหมคือตัวแม่งโคตรโหดโคตรเฟี้ยวฟ้าวโคตรมะพร้าวแก้วเลย แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเข้าเซิร์ฟจริงมาเนี่ยมันถูก buff หรือถูก nerf ยังไง แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้ถูก buff หรือถูก nerf อะไรเลยนะ เออผมว่ามันมีความเก่งของมันมากๆอยู่นะครับผม และทีนี้วันนี้ครับผมจะมาทำอะไรที่ท้าทายไปกว่านั้นครับผม คือบางคนเข้ามาวันแรกเนี่ยเขาอาจจะอัพ perk เต็มเล่น perk แบบจัดเต็มเลย แต่ผมไม่ครับผมจะออกนอกกรอบบินไปดาวอังคารเลย แต่แป๊บนึงรอมันตุ้งแช่ก่อน มันจะพูดว่าอะไรอะรอบนี้พูดไหม ไม่พูดนะครับผม วันนี้ผมจะออกนอกกรอบผมจะมาเล่นแบบตัวโล้นๆเลย และผมจะใส่ perk แค่ สาม อย่างของมัน น้องๆอาจจะงงทำไมพี่มาทำคอนเทนต์แบบยากจังเลยอะใช้ perk ส่วนตัว สาม อัน ใช่ครับ แต้มผมไม่พออัพนะครับ ก็เลย อัพได้แค่ สาม ช่อง อัพได้แค่เวลแค่ สิบสอง ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นแค่ perk ประจำตัวของมันนะฮะซึ่ง perk ประจำตัวของมันนะครับก็จะมีด้วยกัน สาม อันก็คือปลดเปลื้องนะครับเวลาที่เราทำให้เซอร์เจ็บนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเวลาที่ข้ามหน้าต่างนะครับคุณจะได้รับสถานะเร่งรีบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนั่นเองนะครับผมก็เป็น perk ที่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเอา perk กั้นหน้าต่างดีกว่าไหมกั้นหน้าต่างมาแล้วก็ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า แต่ว่าตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องกั้นหน้าต่างก็ได้นะเพราะว่ามันปล่อยน้ำเหนียวๆใส่เขาเรียกว่าน้ำเหนียวๆป่ะใช่น้ำเหนียวๆแหละแล้วก็อันที่สองนะครับไม่นึกฝันนะครับเวลาที่เรานะครับไปกระทืบเครื่องนะครับมันจะทำให้เครื่องนั้นเนี่ยถูก mark เอาไว้ปะเขาเรียกว่าถูก mark ไว้แล้วก็เราเนี่ยจะเข้าสู่สถานะตรวจไม่พบก็คือไม่มีเสียงหัวใจนั่นเองไม่มีไฟแดงอีก สามสิบวินะครับ perk นี้ส่วนตัวผมว่าเอาไปใช้จริงได้นะก็ค่อนข้างป่วนมากๆนะครับผมแต่ว่าถามว่าจำเป็นต้องเอาไปใช้ในการไต่ rank ไหมผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นเนาะแล้วก็ perk ยกเลิกแล้วนะครับเวลาที่เซอร์เนี่ยเขาปั่นไฟระเบิดอะไรพวกนี้นะมันทำให้เราเนี่ยเก็บ stack perk นี้ไว้ปั่นไฟระเบิดหนึ่งครั้งเราจะได้สามโทเค็นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าคือในเซิร์ฟ test รู้สึกว่าจะได้แค่ทีละโทเค็นป่ะเออแต่ตอนนี้เหมือนถูก buff มานะครับระเบิดครั้งหนึ่งเนี่ยได้สามโทเค็นนะครับเรียกได้ว่า ก็กระทืบเครื่องทีหนึ่งก็ลด สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าก็เรียกได้ว่ามันก็เป็น perk ที่น่าจะไปใช้จริงได้แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ไปใช้จริงเท่าไหร่นะครับไปใช้กระทืบแรงอะไรก็น่าจะคุ้มกว่าป่ะนะครับประมาณนั้นแล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปนะครับลูกตาเจาะรูนะครับว่าสำหรับ add-on ที่ผมเอาไปนะครับลูกตาเจาะรูนะครับ add-on นี้เนี่ยเวลาที่เขาเจ็บอยู่นะครับถ้าเกิดเขาไปพังร่างปลอมของเราเนี่ยทำให้เขาติดสถานะแผลลึกนั่นเองนะครับเขาต้องเสียเวลา recover ตัวเองอีกนะครับแล้วก็ภาพถ่ายไม่ชัดนะครับเวลาที่เรา warp ไปที่ร่างปลอมของเราเนี่ยมันทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเดินเร็วคือปกติเอางี้ดีกว่าคือปกติเนี่ยเวลาที่เรา warp ไปที่ร่างปลอมของเราใช่ไหมเราจะตัวเหมือนหยุดชะงักแป๊บหนึ่งเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา add-on ชิ้นนี้ไปเนี่ยเหมือนตัวมันไม่หยุดชะงักเลยครับมัน warp ไปที่ร่างปลอมปุ๊บมันเดินต่อได้เลยครับฉลุยเลยพร้อมไล่หวดเซอร์ต่อเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมมามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวดีอันโนใช้แค่สาม perk ของตัวเองมันจะโหดแค่ไหนกับเซอร์ในเซิร์ฟจริงผมบอกเลยว่าวันนี้มีมันแน่นอนครับเพราะว่าเซอร์ในเซิร์ฟจริงเนี่ยตึงๆทั้งนั้นผมลองเล่นมาทั้งวันละเรียกได้ว่าคนมันเริ่มรู้วิธีการจงการจูกันหมดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะไม่ธรรมดาผมบอกเลยโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go อืมได้ด่านใหม่พอดีเลย ก็มาดี โหแต่ด่านนี้ กว้างนะเอาดีๆเซอร์น่าจะเกิดแถวฝั่งข้างบนครับ ด่านที่กว้างขนาดนี้เป็นของคุณนะ โอเค โอ้โห บ้านเล็กยังไงมีคนปะ ผมขอเดินมาทางขวาก่อนดีกว่านะไม่อยากไปไล่บ้านเล็กเลย มีครับผมมีครับ โอ้โห อยู่กันเยอะจัดเลยอะ อยู่กันเยอะจัดเลยไง เขาวิ่งกระจายกันแบบผมหลอกว่าจะไปครับ และผมเจอไงน้องเนียไอ้นี่จะขึ้นชั้นสองมี balance เหรอ เอาดีๆ balance ไม่มีหน้าตาดีไปวันๆซัดไปก่อนซัดได้ซัดครับผม เราไม่มีอีโก้ วิ่งออกซ้ายไป ผมยังไม่ยิงนะมันยังมีลายที่เรายิงยิงไม่ค่อยได้ ฮะติดอะไร วิ่งติดเฉย เธอขึ้นทางบนเฉยฮะ โอเค จากนั้นเราก็โดดตามเลยครับผม อุ้ยเครื่องนี้เสร็จแล้วด้วยก็ไวไปบางทีอะน้องๆว่าปะ บางทีมันก็ไวไป เฮ้ย เอาดีเอาดี โอ้โหไม่ทันนะเนี่ย ยังไงก็น่าจะเสร็จครับเพราะน่าจะจุ่มกันสามคนครับอยู่กันเยอะมาก โอเคได้ไปก่อนเครื่องหนึ่งไม่แย่นะ เอ่อ สวัสดีครับผมไปไหนก่อนไปไหนก่อน ผมผมคิดว่ามันไม่น่าปั่นคนเดียวแน่นอนอ่ะตรงนี้ น่าจะอยู่กันเยอะกว่านี้ จริงๆครับ หลอกไฟ โอ้โห เอาดีๆก็ซัดไปเลยไง วาร์ปกลับครับ เวอร์เจช็อตนี้เจเวอร์ไป ช็อตนี้เจเวอร์ไป ขึ้นชั้นสองเหมือนเดิมเหรอ ใครเจ้าเดิม โอเค ไล่ต่อครับแบบ non stoppable balance เหรอ หลอกว่าจะยิงครับไม่ยิงกูหวดเลย เอ้ย ลุกขึ้นมาติด Borrowed Time เอาดีๆ โห perk อะไรวะเนี่ยลุกขึ้นมาติด Borrowed Time ก็เวอร์ไปเพื่อนเวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไป เวอร์ไปเพื่อน โอ้ไม่ถึง นึกว่าจะ splash ไปโดนนะ น่าจะวิ่งออกขวาแน่นอน มันมีไม้อยู่ฮะ โอ้ กลับมาย้ำครับ อีกสักครั้งให้เธอฟังฉันไง อีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำตอนนี้เขาติด slow ครับติด slow วิ่งช้า เราจะยิงได้อีกทีหนึ่ง อ่า ฉีกนี้ก็โดนดิครับผมอุ้ย สวย เขาเรียกว่ายิงระยะกด แต่เขาเจ็บกันทุกคนเลยนะตอนเนี้ย ผมว่ารูปเกมไม่แย่นะ ถ้าเขาเจ็บกันทุกคนแบบนี้ ผมต้องหาเครื่องกระทืบบ้างละเพื่อจะได้ซ่อนเสียงหัวใจหน่อย ตรงนี้มี เวอร์ไปเพื่อนเวอร์ไป ใครวะ โอเคคนนี้ ให้เขาติดไปก่อนแต่ยังไม่ติดนะ เดี๋ยวผมปล่อยเอาร่างปลอมมาปล่อยตรงนี้โอเค เมื่อกี้เครื่องน่าจะเสร็จ อ่าวิ่งไปช่วยลายไหนวะน่ะ ติดสถานะไม่รู้ตัวอยู่เพื่อน ติดสถานะบอหูโต แมนบอ อู้ ชิงสวยเกินเจขอซ้ำก่อนนะ perk เราไม่ค่อยดี ผมขออนุญาตซ้ำก่อนนะเพราะ perk มันไม่ค่อยดีนะโอ้เมื่อกี้ชิงกับยางเป็นไงสวยจัด ทำเป็นเล่น ผมมาเครื่องนี้ต่อฮะ นวดไปก่อนหนึ่งที โอเค ถ้ายิงให้เขาติดก่อนได้ก็ดีนะฮะ โอเคสวยครับยิงให้ติดก่อนทีนี้ผมจะมากระทืบเพื่อใช้ perk ก่อนนะ ซ่อนเสียงหัวใจก่อน ซ่อนได้ เอาชิงซะงั้น โอเค ไม่รู้ตัวติดสถานะไม่รู้ตัวอยู่อาดีเอา เชี่ยเล่นตัวนี้แบบ ทำไมผมโหดอย่างนี้วะเนี่ย บางทีผมก็ขนลุกในฝีมือตัวเองนี่เอาสาม perk มานะ เอามาแค่สาม perk นะ ถ้าจัด perk เต็มมาจะสัมไดเนาะ มีคนมาปั่นครับเพราะว่าเครื่องมันระเบิดจริงๆมันควรระเบิดนะฮะ เป็นไง จังหวะสลับตัวตีนี่เวอร์จัดจริงๆยิงเวอร์จริง ติดไปก่อนครับ เอา ตัวมันพุ่งไวไปเหรอเพื่อน <laughs> ตัวมันพุ่งไวไปเหรอทำไมติดอ่ะ แล้วเรากระทืบต่อครับ ทืบต่อปั๊บแล้วเราก็ไปต่อครับตอนนี้เราซ่อนเสียงหัวใจอยู่นะ เราซ่อนเสียงหัวใจอยู่ ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัว เจ๊กคมคม ปั๊บเฮ้ย เอาดีๆโดนเหรอ เอาดีๆ โดน ฮึบ ชิง ว้าว let's go oh my god you can't believe it man Woo ก็เวอร์ไปเจ เจเอาดีๆอันนี้เวอร์ปะน้องๆผมถามจริงๆเลยเฮ้ยตอนแรกผมให้อยู่ tier A ตอนนี้ผมให้เป็น A บวกแล้วกัน มันก็ต้อง A บวกแล้วป่ะ จารย์เจเล่นโหดขนาดเนี้ย โอ้โหนี่ขนาด add-on เทาๆธรรมดาแล้วก็เปิดเอ้ย อ่า เปิดก่อนได้ปูด อ่าเปิดก่อนได้ปูดเอ้ยบีดินฮุกโอ้โหมันหือมันอือมันหือมันอือหืออือหรอหืออือหรอเอาดีๆรันต่อ มันดิ้นฮุกครับ อ่าตรงนู้นตรงนู้น มันวิ่งออกขวาไปแล้วหาตัวหน่อยดิอยู่บ้านเล็กครับ อ่ะผมว่าผมแขวนดีกว่านะฮะ ผมว่าผมแขวนดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหมือน reset ตอนแรกผมนึกว่าเกมจบแล้วครับแต่อย่างนี้คือต้อง reset ใหม่ละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค chill อยู่ chill อยู่เรามี perk ที่แบบว่าป่วนป่วนมันได้อยู่ปั่นป่วนมันแบบปั่นประสาทมัน เอ๊ะ เจ๊กยังงงอยู่เจ๊กยังงงอยู่เจ๊กยังงงอยู่ เจ๊กยังงงอยู่ ดักหน้าเลย เจ๊ก็ยังงงอยู่เจ๊ก็ยังงงอยู่บอกมันมาจะได้ยังไงวะ มันก็ซีโหดคักแท้ ช่วยละ ผมไล่ต่อเลยนะผม run ต่อแบบ non stop เลยนะ non stoppable โดนสวยไล่ผู้หญิงมั่ง สวยครับ เห็นแล้วผมเห็นแล้ว ก็มาดิ พับ safe ตึงๆ <laughs> มันพับ safe เลยอ่ะ พังไม้ก่อนฮะอย่าให้เขาได้วนได้ โอเค เจ๊ก สวัสดีเจ๊ก Where you going ยังไงก็โดน เฮ้ย อย่าโลกดิ อย่าโลกดิเพื่อน <laughs> ไอ้เจ๊กโลก เจ๊กโลกจริงดิ โอ้เวอร์ตัวนี้มันเวอร์ไป โอ้โห คือตัวแม่ง tier A บวกอะตัวมันเก่งจริงนะเนี่ยน้องๆ คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว แล้วเรา warp มาเลยไง โอ้โห ตัวแบบเหลือจะเชื่อ สุดจะทนคนอย่างเธออะ อีกคนนึงล้มตรงกลาง map ใช่ไหมตัวใหม่อะ ล้มตรงกลาง map อ่า น่าจะอยู่แถวแถวแถวตรงนี้นะ ตีล้มเอาไว้ ไม่รู้ว่าเขาคานไปไหนนะ ขอแขวนได้ไหม อย่าปลดล็อก achievement น่ะ ไม่รู้ว่าคานไปไหนแล้ว ไม่ได้เซ็ตท่อเกิดมา เอ่อ ขอแขวนได้เปล่า หาไม่เจอจริงจัง หาไม่เจอจริง ผมว่าเขาน่าจะคานไปล่างปะ ถ้าเกิดเขาแห้งตายผมจะไม่ได้อันนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ quest นะ มันต้องแขวนนะฮะ แขวนให้ครบทุกคน ไปไหนแล้ววะเนี่ย ผมพยายาม เอ้ยเจอ เอ้ยโอเคโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้แขวนแล้วอุ้ยแต่ perk มัน กลับกลายเป็นว่าเซอร์มันงงเว้ยน้องๆ เวลาที่เรากระทืบเครื่องแล้วซ่อนเสียงหัวใจอะกลับกลายเป็นว่าเซอร์มันงงแบบเอ้ยมันไปไหนวะ เออแบบจะไล่ยังมันแบบมันงงอะ แล้วกลายเป็นว่า perk แม่งโหดเฉยเลยครับ แล้วคือมันมันเดินทางไวนะเนี่ย คือร่างปลอมที่เราทิ้งเอาไว้เราแบบฟึบฟับฟึบฟับมาบางทีมันฟึบฟับรับโชคอะเซอร์มันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆนะ เฮ้ยกลายเป็นว่าเก่งจัดจัดเก่งแบบเก่งจะอยากจะใช้คำหยาบแบบเก่งสัสๆอะไรเงี้ยแต่ไม่เก่งจริง แล้วมันอยู่อยู่ในมือผมอีกโอ้โห เวอร์ไปนี่ครับปลดล็อก achievement ครับผม The Unknown ยอดฝีมือก็คือเราใช้แค่ perk ประจำตัวของมันใช่ไหมสาม perk ดูน้องๆดูเซอร์ครับเซอร์เขาโอ้โหดู ตึงๆทั้งนั้นดู perk เราสาม perk ชิวๆกับ add-on ขาวธรรมดาชิวๆสองอัน แค่นั้นคือจบ แค่นี้คือจบเลยนะครับดิอันโน น้องๆคิดว่าไงครับน้องๆว่าเท่าที่ดูจารย์เจเล่นแล้วเนี่ย น้องๆจะให้อยู่ rank เท่าไหร่ครับลองพิมพ์มานะฮะ rank S ก็คือ rank tier เดียวกับเนิร์ดกับไบค์กับลินหรือว่าจะ tier A บวกไหมอืม แบบ Hillbilly หรือว่าจะ tier A ไหมอะไรอย่างงี้น้องๆลองพิมพ์นะครับผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของน้องๆแต่ส่วนตัวผมผมให้อยู่ A บวกเลยนะผมรู้สึกว่ามันมันเก่งเซอร์มันจุค่อนข้างยากแต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดเจอคนที่จุกตึงๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะยังตึงมืออยู่นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามัน ผมผมก็ตึงไง หน้าผมตึงเพราะผมไปฉีดโบท็อกมาไม่ใช่มันคนละตึง <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปนะครับบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้